อะไรกันอยู่ปะ เพราะเห็นเรื่องราวแต่ละคนนี่เอ่อเหนือพระรามพาไปไล่องุ่นคนนู้นไปนี่ไปนั่น
ไปเรื่อยเหรอ
พูด อี พี เดียวกันหรือเปล่าฮะ
feel แบบไปเรื่อยไง
แต่ที่แน่ๆมันดีมากแม่
เออสุดปังนะ
ปัวเลยแม่
<laughs> สุดปังมากเอาจริง อี พี นี้สุดปัง
ไอ้กูวิ่งเร็วกว่า
รางวัลออสการ์ต้องมาแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ให้รออยู่อยู่กับอยู่กับพร้อมก่อนเดี๋ยวพี่จะเล่า ของ ไว้แบบเดี๋ยวรอเวลาแบบอยู่ใครปุ๊บเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ปังสุดชอบจริตเธอขึ้นมา หญิงคือติดจริตไปแล้วนะติดจริตฉันเฮ้ย Another Boy มาแล้วว่าพูดถึงปั๊บก็มาปุ๊บเลยอ่ะ
เอ้านึกว่าตายแล้วนะ
อะยังไงนะอะยังไงนะ
เฮ้ยยังไม่ตายเหรอวะ
เอาจริงเหรอ Another Boy นะ
เออ
เฮ้ย
เห็นว่าเสียชีวิตแล้วนะ
เฮ้ย Another Boy ที เจ อี พี นี้มาสาไปเที่ยวกับพี่วีด้วยเอ้ยจริงๆเหรอ งงมาก คำใหม่ของดอมอีกแล้วดีมากแม่ โอ้ย พวกเธอคือแบบเอาจริงปะ ฉันภูมิใจพวกเธอมากแบบ ขนาดไม่มีแล้วแต่พวกเธอก็ยังแบบคิดถึงมีความคิดถึงแบบ end of love อะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบ มีพลังมีกำลังใจอะเนาะ พี เอส สี่ ผม อ่ะเธอ คุณ Another Boy ทวง พี เอส สี่ ของใครของ
เอ้าไม่ใช่ของหยินเหรอ
ไม่เห็นมีชื่อติดไว้นี่
เออ
ผมนั่นนึกว่าคนนึกว่าของหยินตั้งนานแล้วเนี่ย
ก็ ก็งงอยู่
เออ
เอองง
ถ้าถ้าเจ้าของต้องได้เล่นดิต้องได้เล่นเยอะ
อ่ะ
แล้วไปไหน
เยอะเยอะ
เออ
แล้วไปไหนก่อน
แล้วคุณไปไหนก่อน
เออ อ่ะ
อนาเตอร์บอย
จริง
มาแล้ว โทษทีตัวกูเร็ว
อีพี นี้คือแบบเยอะมาก เรื่องเต็มต้องมาแล้วเรื่องเต็มหมอ ก็ไว้แบบเป็นเรื่องราวดีๆของอนาคตแล้วกัน
ฟัดไม่เลย เนี่ยมันเก่งเกินไปว่ะ
ทุกคนโดนอีกแล้ว
ไม่ได้เลย
ตัวพี่เอ
ฟังสนาม
คิดถึงพ่อโว้ย
เอ้า เมมาเลยเว้ย
แกยินแกงมากไม่มีชื่อติดก็จริงแหละจริงจริง พี่วอเหรอครับพี่วอตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วก็แค่แบบว่าอ่ะมีความป่วยๆนิดนึงแต่ก็แบบปวดท้องพี่วออาการเป็นไงบ้างเขาหลายๆคนเขาเป็นห่วง อ่ะพูดพูดพูดถึงอาการนิดนึง เป็นไง คือดีแล้ว แค่ปวดปวดท้องเนาะ อ่ะไม่เป็นพูดนะ อ่ะสักหนึ่งคำ
สวัสดีครับ
อาการเป็นไงฮะ
เยี่ยม
อ่ะเยี่ยมหมายถึงให้ทุกคนมาเยี่ยมใช่ไหม อาการดีแล้วครับอาการดีแล้วฮะน้อง เราดูแลอย่างดีไม่ต้องกลัวฮะกินยาอะไรเรียบร้อยหมดแล้วอาการดีขึ้นมากก็มีคนที่อยู่ข้างปะ ดูแลพี่วอปะเนี่ย
มาแล้ว
ไม่เลย ไม่ต้องโมเมนต์หรอก
โอเม
โมเมนต์เก่งนะ
งงมากแม่ moment น่ะ ถือว่าดีนะ อี พี เนี้ย
ยิน
อะไรนะ
ไปแล้ว
ถือว่าดี อี พี เนี้ย ดีดีงานสายตาคือดีมากทุกคน รู้สึกว่าหน้าตาดีขึ้นกันทุกคนเลย แบบแสดงดีขึ้นนะเหมือนว่าสนิทกันเยอะขึ้นน่ะแหละ
จริงเหรอ
ก็ดีมากเลยแม่เอ้ย
เรียบร้อยแล้วนะ รอไม่ได้นะ
จะอยู่อย่างนี้
มากแล้ว
ต้องเล่นเรื่องเต็มหรือเปล่า
หายโอ้
อี พี นี้ดีจริงดีมากดีไม่ไหวแล้วดีดีจริงๆ
รับได้
พ่อแกงเก่ง แกงมากเออ ไปเรื่อยหนึ่งจริงไปเรื่อยสปีดสกาอะไรมาก ล่มเรือโอ้โหเจ้าพ่อล่มเลย อ่าทุกคนนับว่าพี่ยินไลฟ์นี้พูดคำว่าแม่ไปกี่คำแล้ว ฝากบีเวอร์ดูแลพี่วอลหน่อยแล้ว fanboy จริงๆเขาก็มาดูแลนะ fanboy fanboy
แรง บอยเหรอ
โอล่ะ ลากินบอย
แฟนบอยเหรอ
อุ้ยอุ้ยเขาโกรธกันแล้วว่า
แกใจเย็นโอ้
เอ้ยไม่เข้าได้ไงวะ
เข้าอ่ะ
fanboy
ยังไง fanboy
แล้วคุณสู้ผมได้หรอก
เออ
ชีวิตจริงคุณจะสู้ผมได้ ในเกมคุณสู้ผมได้
<laughs> เออเอาแล
แฟนบอย้
วล่าสุดเขาจะตีกันแล้วนะเธอ
นี่ยังสู้กับยิงสิบรอบเลยนะ รอบเดียว กูอย่างเดียว
เอาจริงๆอี พีทีปะคืองงแต่ก็ดีใจดีใจที่ทุกคนแบบยังนึกถึงน้องๆว่าแบบ เออยังคิดถึงกันอะไรเงี้ยยังคิดถึง End of Love ไม่ว่าจะทุกคนเลยทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะทศลากลลักษ์เหนือพระรามอะไรเงี้ยก็ยังอยู่ในใจของทุกคน ทั้งๆที่จบไปแค่แบบ หนึ่งสัปดาห์เนาะแต่ทุกคนก็ยัง พูดถึง
เฮ้ยมากคนเนี้ยนามบอย
พ่อหึงใช่ใช่พ่อหึง แฟนคลับ วี เอส แฟนคลับ
เสียสมาธิครับ
แต่เขาต่อยกันนะไม่เอาหรอก
แล้วผมนำสองศูนย์แล้วนะครับ
เอาดีๆบีเวอร์นำบีเวอร์นำหยินสองศูนย์แล้วว่าเอาเอาดีๆงงไปหมดละ
ใช่แล้วฝากบอกทุกคนเลย ก็โดนด่า
<laughs> น้องๆจะมีผลงานอีกไหมครับสำหรับตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันมันเพิ่งจบไปก็อาจจะต้องรอติดตามเรื่องราวต่างๆในอนาคตนะฮะ
เอ้ย
เพราะว่าเราก็ไม่สามารถที่จะแบบบอกอะไรได้ ตอนนี้ก็ติดตามงานของน้องๆไปก่อน น่าจะมีเกือบทุกวันแหละ พอสู้เขา <laughs>
เฮ้ยมึงกระโดดโอ้โหหรืออะไรวะเนี่ย
fanboy ใช่ fanboy มากเลยบีเวอร์
ดู คนสี่เหลี่ยม โอ้มึงเป็นซูเปอร์แมนปะเนี่ย
พี่บอลเล่นเป็นพี่ไมค์ในตอนหลังเล่าไงเฮ้ยยังไงอะห้าวดองศึกชิงพี่วอลแหละ
ตัวตัวมึงอ่ะโอ้
<laughs> ศึกชิงเลยเหรอ จะมีแฟนมีตซีรีส์ไหมคะ จริงๆก็ อืม คิดว่า อาจจะมีนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามก่อนเพราะว่า
ไม่จังวะ
มันเป็นเรื่องในการที่ต้องแบบประชุมหลายๆอย่างหลายๆส่วน
เดินมาไหมเพื่อน
ห้องแฟนบอยคิดถึงเหนือพระรามคิดถึงมาร์ควีคิดถึงโทสลาใช่คิดถึงทั้งสามเรื่องเลยนะโอ้ถ้ารวยแบบรวยมากๆนี่จะทำทุกเรื่องแบบเต็มให้แบบสุดไปเลย พี่อั๋นคะวิศวะสุดหล่อขอเป็นเมียขอหมอเป็นเมียเออ feel กับนาจริงๆก็น่าสนใจนะเราเคยแบบคิดว่าตั้งแต่แรกแต่ทีนี้คือด้วยความที่ว่า โปรเจกต์มัน run ไปแล้วอ่ะเออเราก็ มันก็เลยต้องประมาณนี้ก่อน พี่พร้อมไปหาพี่เบนหรือเปล่าเอ้ยไม่แน่นะ
ไอ้เหี้ย
รอการกลับมาจริงๆอะจริงๆคือ ทุกๆวันเสาร์อะเกือบๆทุกครั้งว่าเราจะต้องแบบมาไลฟ์พูดคุยเกี่ยวกับ อี พี แต่ละ อี พี ของซีรีส์มันมันเป็นการแบบ
ไอ้นี่มันเหนียวจังหวะหมอมาร์กวะ
ขอบคุณทุกคนมากกว่า แต่พอแบบเฮ้ยเสาร์เนี้ยมันมันยังมีแบบให้เราได้ ได้เห็นพลังต่างๆของแบบ ครอบครัว End of Love อีกอะมันมันก็ทำให้เราเออเขายังรักและเอ็นดูน้องๆอยู่อะไรเงี้ย ถ้าสมมติติดอย่างนี้ทุกทุกสัปดาห์ก็อ่ะเกินอยู่นะ <laughs> รอกันแบบนี้นะโอ้ หมอมาร์คเป็นหมออาณาได้อยู่นะคะ พูดถึงหมอมาร์คเหรอครับหมอมาร์คหมอมาร์คก็ก็โอเคนะแต่ทีนี้คือด้วยเรื่องของเวลาแล้วก็เรื่องการเดินทางต่างๆอาจจะ
ผมมาร์กมันเรียนหมอไง
ลำบากใช่หมอมาร์คเรียนหมอเรียนหนักมากที่หมอขอนแก่นด้วยความที่เขาอยู่อยู่ปีสามป้าหมอมาร์คพี่ก็ลืมละเออปีสามปีสี่นะ
ปีสามปีสาม ปีสี่ รอบ
คิดถึงทุกคนจริงๆเนาะใช่ใช่คิดถึงทุกคนเลย
เฮ้ย ไม่เข้าได้ไงวะ
ยังไงแพ้เหรอ
เฮ้ยมันนึกจังวะ
เอ
ไม่เข้าเอง
อ
ยิงเป็นสิบลูกไม่เข้าเลยแอบปรับในตัวกูวะเนี่ย
โดนโดนโดนรออยู่
<laughs> ล่าสุดคือแข่งบอลกันนะแล้วก็จะแพ้กันแล้ว เล่าตอนเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่วอลหน่อยค่ะของพี่โซ เฮ้ยจริงๆวันนั้นน่ะมันเป็นในเรื่องของกองถ่าย จริงๆก็แบบพูดอะไรได้ไปเยอะเพราะว่าอยากอยากให้ไปดูกันก่อนเพราะว่า พี่โซคือเก็บภาพแบบ ตั้งแต่แรกเลยคือดีมากอยากให้ไปดูกันในรายการโซซัสโซเซ
แล้วเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดใครวะเนี่ยเบอร์เจ็ดคอร์ดไป
เป็นการเซอร์ไพรส์พี่วอลที่แบบชุลมุนมาก
แต่เรื่องคอร์ดแน่ๆตาเนี่ยยกยกยก
หัวไฟลุกแล้วพ่อพ่อกัน
ยก ว่าแล้ว
จริง ปึ๊บแบบเป็นฉี่เลยนะแต่ค่ะ คอมพิวเตอร์อย่างเงี้ย พ่อแพ้แน่นอนเอาแล้ว มีแต่คนเชียร์ ให้ยินแพ้ พ่ออย่าแผ่วคนรู้แฟนคลับรู้
มาแล้ว
ไอ้ชวน บีเวอร์คุยเยอะๆดิ
ระวังกูไม่เจอสมาธิหรอก
บีเวอร์มึงโดนกู
ใจเย็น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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
บีเวอร์มึงโดนกู
คุยกันได้อย่าเพิ่ง
บีเวอร์มึงโดนกู
ล่าสุดคือหัวร้อนแล้วนะงงปะ
มึงโดนกูโอ้ย เข้าไอ้สัส ได้ไงเนี่ย
ดูแล้วค่ะพี่วอใจเย็นมากค่ะเออ
เฮ้ย ว่าเอาไปเปล่าโดนบอลโดนบอล
สักพักวางจอยแล้วต่อยแกไม่แน่นะอาจจะมีคราบเลือดในห้อง
โดนบอล
เพราะต่อยกัน
เรียกกรรมการเลย มากแล้ว อยู่เดี๋ยวเปอร์เซ็นต์
ไอครีมต้องมาขำความอัดเสียงไว้ฟังเอออันเนี้ยคืองงมากอันเนี้ยคือแบบ
โอ้โห
พี่อ่าน ยืมโทรศัพท์หน่อยฉันก็แบบเออสงสัยเอาไปโทรสักพักหนึ่งออกไปข้างนอกเพื่อไปเปิดแอปบันทึกเสียง
ไม่ไม่เหมือนฟุตบอล
แล้วก็เอามาวางไว้ในห้อง
ถามกันเป็นสอง
งงมาก จริงเหรอ มีคนบนด้วยเหรอเรื่องทำซีรีส์เต็ม
ผมล่างแล้วกันนะครับ
เออได้ยินปะ ยินบอกว่ายินขอล่างยินไม่บนนะงงอยู่นะมุกเนี้ยถ้าใครขำก็ ฉันไม่ขำนะ
เฮียลำหน้าจบแล้วจบแล้ว
เป็นห่วงพี่วอมากใช่ครับพี่วอดีขึ้นแล้วฮะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเด้อ
ไม่เกี่ยวบอล
มีแต่หลายๆคนดูแลอย่างดี
เช่น อยาก
อ่ะมีการเช่นด้วยนะงงปะ งงนะเช่นเก่ง
ชวนชวนคุยเยอะพี่ชวนคุยเยอะชวนคุยเยอะ
เอ้ยบีเวอร์บีเวอร์อย่าเวอร์นะ
ก็คือให้แบบชวนหยินคุยเยอะๆจะได้ชนะใช่ไหม
มาแล้ว
บีเวอร์ขอร้องบีเวอร์บีเวอร์อ้า
ชวนเสียสมาธิ
เฮ้ย
ทุกคนดูว่าเช้านะครับสวยมาก
อ่ะเดี๋ยวจะให้ไปดูภาพช้า
ว้าว
สวยมากเอาดีๆ
นาทีสุดท้ายแล้วเพื่อนนะ
ยิงกูนาทีสุดท้ายอีกแล้วอ่ะบีเวอร์ขี้โกงกูปะเนี่ย
ไม่โกง
มึงโดนกูลูกสุดท้ายมาดิ
ทีมมึงเก่งกว่ากูอีกกูโดนกูลูกสุดท้ายพี่เวอร์
พ่อไวๆเก่งมากจริงก็คือแพ้แล้วผ่านนะ
ได้ปีที
เฮ้ยบีเวอร์ชนะสามต่อสองเย้บีเวอร์ชนะเย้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 
พอชนะบ้างสักครั้ง
ดูจมูกดิ บีเวอร์ชนะเย้เย้
ยิงกูนาทีสุดท้ายอีกแล้วอ่ะ อุ้ยโอกาสดูโอกาสยิงหยินสิบแปดรอบไปเลย
ยิงยิงวีเวอร์ไปสิบแปดลูกอะ
แปดรอบยิงห้ารอบ
วีเวอร์วีเวอร์เวอร์เหรอโอ้ อีกรอบเลย
พ่อหัวไม้หัวไม้เหรอ อ่ะทุกคนเราก็มาเล่าเล่าแค่นี้แหละ
นี่เลย จะยิงแล้วเหรออ่าได้เดี๋ยว
มาพูดคุยแล้วก็ไปแล้ว
เล่น ยูเว่
ขอบคุณสำหรับ เอ่อยังมีพลังของ End of Love อีพี
ไม่ไม่ไม่
Tip อยู่นะฮะ
มันซิตี้
สัปดาห์หน้าจะมี อี พี Tip อีกปะ
ก็เป็น อี พี ทิปสองไง
อ๋อ
เป็น End of Love อี พี ทิปสอง
ก็คือไล่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
อ๋อ
เห็นเห็นว่า
แล้วมันจะมีกี่ อี พี
สิบหก อี พี นะ
มันเยอะอยู่นะ
หกเลยเหรอ หก อี พี เออ
อ๋อก็ไล่จน จริงๆเขาน่าจะเล่นแถวนี้จนกว่าจะมีซีรีส์เต็มนะ
ใช่
เอาดีๆ
ถ้าถ้าถ้าทำได้ซีรีส์เต็มก็คงไม่ยากอะผมว่านะ
เอาดีๆแกเหมือนไปท้าเขานะ
แต่ผมก็ไม่ได้ค่อยได้เชื่อพวกนี้หรอกก็อยากให้เขาได้พักผ่อนได้นอนกันบ้าง
อ๋อ
แต่ไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าเกิดสมมติว่าทำได้ทุกอาทิตย์มันก็น่าจะน่าจะมีลุ้นอยู่นะเรื่อง
เอาละ ฟังจากคุณพ่อพูดแล้วนะฮะ <laughs> โอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังคิดถึง End of Love ไว้เจอกันใหม่
ไม่ยอมแล้วเสื้อรีบ
ถ้าเสาร์หน้ายังมีเล่นกันอยู่ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อ บ๊ายบาย